อย่างกรณีของการเช่าที่ดินเนี่ยก็คือประชาชนเป็นผู้รับผิดชอบค่าเช่าตรงนั้นกับทางกรมธนารักษ์ไปเลยแพงไหมคะแพงไหมคะ
ถูกต้อง ถูกต้องครับก็ ถูกมากครับ
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างง่ายๆให้เห็นนะครับว่าอย่างกรณีเช่าที่ดินเนี่ยทางรัฐเขาจะคิดค่าเช่าในอัตราครึ่งหนึ่งของอัตราปกติ นะครับให้เช่า30
อืม
ปี
ค่ะ
ตามที่กฎหมายกำหนดไว้สูงสุดแล้วนะครับแล้วถึงเวลาครบเวลาก็ต่อให้อีกนะครับค่าเช่าโดยเฉลี่ยต่อครัวเรือนต่อเดือนเนี่ยตกประมาณสัก
ค่ะค่ะ ค่ะ
40-60 บาท
ต่อเดือน
ต่อเดือนนะครับซึ่งชุมชน้เขาก็จะเก็บกันมากกว่านั้นนิดหน่อยเพื่อเผื่อไว้เพราะกรมธนารักษ์เขาก็จะ
โอ อืม
ขึ้นค่าเช่าทุก3 ปี
อืม
ครั้งละ 9% สมมติว่าปีนี้เช่าตารางวาละ3
ค่ะ
บาท
ค่ะ
ต่อเดือน
ค่ะ
นะครับพอเป็นอีก4 ปีข้างหน้าก็จะเป็น3 บาทกับอีก เท่าไหร่ละ27 สตางค์
อ๋อนิดนิดหน่อยหน่อย
หรือว่า30 สตางค์ต่อขึ้นมาประมาณนี้นะครับเขาก็จะเก็บเผื่อไว้
อืม ค่ะ อ่า
ก็ไม่แพงครับค่าเช่าที่ดินไม่แพงแล้วก็
ค่ะ
มีความมั่นคงแน่นอนเพราะว่าโดยนโยบายของภาครัฐเนี่ยก็ให้เช่าระยะยาวอยู่แล้วแล้วก็เมื่อครบกำหนดก็จะให้ขยายเวลาต่อไป
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่านี่คืออยู่อย่างถูกกฎหมายแล้ว
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องที่ดินไม่ต้องกังวลแล้ว
หายห่วง
หายห่วงแล้วเรื่องที่ดิน